ครับวันนี้อยู่กับอีสานพากินชมเที่ยวนะครับ วันนี้พา ลูก มาเล่นน้ำกันทั้งสองเลย นะครับโจ๊ะเลยนะครับ โอ้โห บรรยากาศทุ่งนานะครับ วันนี้ ทุ่งนานะครับข้าวเขียวกระจีนะครับนะครับ กระโดดตั้มโอ้ไปโดดตั้ม ไป หนูก็กระโดด ขึ้นมา กระโดด เฮ้ย กระโดดดิ กระโดด อย่าไปลุยข้าวอย่าไปลุยข้าว ข้าวมันจะ อ้าว นะครับบรรยากาศเล่นทุ่งนานะครับ นานๆทีนะครับ วันนี้ ก็นะครับไม่ไปแล้ว คนนะครับ มาพาน้องไปน้องไป นะครับบรรยากาศโอ้
โอ้เหยียบมันละ
อ่าลุยข้าวนะครับโอ้โห อ่า บรรยากาศทุ่งนานะครับ นะครับโอ้ยเล่นกลางทุ่งนานะครับนานๆทีนะครับลูกชายนะครับคนโก้ผมนะครับ ตามตามโอ้ยสุดยอด กระโดดกระโดดกระโดดเอา นะครับโอ้ยใครมาว่าประมาณนี้เลย ฮะ
มา
บ่
น้ำ
บ่น้ำมันเปียกน้ำ นะครับ ตู้ม <laughs> นะครับบรรยากาศนะครับ ทุ่งนานะครับ
เ
นะครับโอ้โหมาเล่นทุ่งนากันนะครับ นะครับโอ้โห มามาโอ้ยโอ้ย สุดเลย โอ้ นะครับบรรยากาศ ว้าว นะครับโอ้ยมาเล่นน้ำนะครับแหนสุดยอดนะครับ นะครับโอ้ยบรรยากาศทุ่งนาเอ้ยล้มเออ
น้ำ
อย่าก่อน้องขี่ล้ม
เห็นไหมน้องไอ
นะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับ
ไหลมานี่เลย
ตั้ม มึง อย่ามาเกาะมันสีร่มเว้ย นะครับบรรยากาศนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้ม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  นะครับทุ่งนานะครับบรรยากาศยามนี้นะครับเด็กๆเล่นกันนะสนุกสนานนะครับโอ้ยบรรยากาศโอ้โอ้ล้มไอ้ เขามุนวัด เขาโก มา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 ลูกมา มามาเอ้ย นะครับโอ้ย อะไรวะ น้องไอ้ นะครับไอ้โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาเอาน้องมานะครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้กันนะครับสวัสดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ